สวัสดีเพื่อนๆยามบ่ายทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมมาที่พิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทยหัวอยู่ที่ในตัวเมืองภูเก็ตนะฮะ สร้างขึ้นในปี 2477 นะครับ ตรงนี้ก็คือที่ซื้อบัตรนะฮะ ที่ซื้อบัตรเข้าชมนะครับ ก็สำหรับ ค่าเข้าชมนะฮะสำหรับคนไทยนะครับ ก็คือถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยก็ 50 บาทนะฮะ ถ้าแสดงบัตรนักศึกษาก็ 25 บาทนะฮะสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับ แต่ถ้าเป็นคนพิการพระภิกษุสงฆ์หรือว่า เด็กที่ตัวต่ำอายุกว่า 6 ขวบก็เข้าฟรีนะครับ แต่ถ้าเป็นสำหรับชาวต่างชาตินะฮะก็ 200 บาทนะฮะผู้ใหญ่แล้วก็ 120 สำหรับเด็กนะฮะ ถ้าคนจีนก็ 200 บาทก็ 200 บาทนะฮะ แล้วก็ถ้าเด็กก็ 60 บาทนะครับ พิพิธภัณฑ์เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับ ครับอันนี้ก็คือบัตรค่าเข้าชมนะฮะ บัตรสีเขียวก็จะเป็นบัตรนักเรียนนักศึกษานะครับ ส่วนบัตรสีม่วงก็จะเป็นบัตรบุคคลทั่วไปนะฮะ
แต่เห็นเขาก็บอกว่าไทยเป็นเมืองขึ้นใหญ่ๆก็ได้
อันนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในตัวเมืองภูเก็ตนะครับ
เออใช่ไหม
อันนี้ก็เป็นรถสามล้อนะฮะ ก็สมัยก่อนเขาก็จะมีรถลากสามล้อแบบนี้ไว้บริการนะครับ ก็จะมีคนลากแล้วก็ผู้โดยสารก็จะนั่งตรงนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบในสมัยนี้ก็เป็นมอไซค์รับจ้างนะฮะ นี่ก็เป็นห้องเรียนสมัยก่อนนะฮะ
ร้อยปีอะ
อันนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์ต่างๆนะครับใน ตัวเมืองภูเก็ตนะครับ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองฮะ พอกดแล้วมันก็จะมีเสียงไฟขึ้นครับ มีภาพโรงแรมออนๆด้วยนะครับ เป็นโรงแรมที่เราจะมาพักในคืนสุดท้ายนะฮะก่อนที่จะกลับกรุงเทพนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวเรือสำเภานะครับ ก็คือคนจีนเขาก็จะอพยพมาจากจีนแผ่นดินใหญ่มาที่ประเทศไทยด้วยเรือสำเภานี่แหละฮะ โดยคนจีนก็เข้ามา ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 นะครับ แล้วก็มาตั้งรกรากอยู่ในกรุงเทพก่อนนะฮะ อยู่ที่เยาวราชนะครับ
ก็ในสมัยนั้นนะครับรัชกาลที่ 3 ก็ให้คนจีนไปตั้งรกรากในส่วนที่เป็นพื้นที่ของพระบรมมหาราชวังในปัจจุบันนะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับรัชกาลที่ 5 ก็ได้มีการย้ายไปที่เยาวราชนะฮะ
ส่วนใหญ่คนจีนที่เขามาตั้งรกรากในไทย เขามาเพื่อทำการค้านะครับ มาเพื่อติดต่อค้าขายนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องดนตรีในสมัยก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวในสมัยก่อนนะฮะ พวกร้าน พวกโรงเตี๊ยมนะครับ อันนี้ก็เป็นขนมจีนในสมัยก่อนนะฮะ อันนี้ก็คือขนมถ้วยฟูนะครับ ถ้าใครเป็นคนไทยเชื้อสายจีนก็น่าจะรู้ดีนะฮะ เพราะว่าขนมพวกนี้นะครับ เมื่อมีการไหว้เจ้าตามเทศกาลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตรุษจีนหรือว่าศาสตร์จีนนะครับ ก็จะต้องใช้ไหว้บรรพบุรุษนะครับ อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวที่เรากินก็เป็นอาหารที่มาจากประเทศจีนนะฮะ เขาก็ดัดแปลงมานะครับ ก็มีหมี่ฮกเกี้ยงนะครับ อาหารไทยหลายอย่างก็ได้รับอิทธิพลมาจากจีนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบะหมี่ หมูแดง ข้าวหมูแดงหมูกรอบอะไรอย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็ข้าวหน้าเป็ดนะครับ พวกของทอดพวกนี้ก็ได้รับมาจากจีนนะครับ พวกเต้าหู้ทอดเผือกทอด อะไรพวกนี้นะฮะ ก็เท่ากับว่าอาหารจีนบางชนิดก็เท่ากับว่าตอนนี้ก็เป็นอาหารไทยไปแล้วนะครับ เพราะว่าอาหารไทยหลายเมนูนะครับ ก็ได้รับอิทธิพลมาจากอาหารจีนนะครับ ที่ขายเป็นแบบสตรีทฟู้ดนะฮะ
ครับก็สำหรับพิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทยหัวก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มาเที่ยวภูเก็ตก็อย่าลืมมาแวะชมนะครับ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่แสดงเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติของภูเก็ต และก็ประวัติของคนจีนที่มาตั้งรกรากอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะที่มาตั้งรกรากมาทำการค้าขายนะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ลาไปด้วยภาพสวยๆที่พิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทยหัวนะครับ สวัสดีครับ